สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้ง3ลิงก์นะครับโอเคเรามาเริ่มต้นสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็มาต่อเนื่องกับกระแสข่าวของเมสันกรีนวูดนะครับเนื่องจากคือเมื่อเช้าเนี่ยมันมีการเล่นข่าวออกมาจากสื่ออย่างบิลเลอร์นะเป็นข่าว gossip นะฮะว่าสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดเนี่ยมันยังไม่เคลียร์นะครับแล้วก็ในช่วงซีซั่นเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าทางเมสันกรีนวูดเนี่ยน่าจะยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาร่วมซ้อมหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมแมนยูได้นะครับต้องรอการพิจารณาตรวจสอบภายในใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับนี่คือข้อมูลจากคลิปเมื่อเช้าทีนี้นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมจากเดอะไทม์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสื่ออังกฤษสื่อดังสื่อหนึ่งนั่นแหละก็ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับคือนักเตะทีมหญิงบางรายเนี่ยนะครับมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เมสันกรีนวูดเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นที่แน่ชัดกันว่านักเตะทีมหญิงบางคนเนี่ยนะฮะก็ไม่มีความสุขแหละที่เมสันกรีนวูดจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกครั้งนะครับรวมไปถึงทีมผู้เล่นชุดใหญ่ทีมชายด้วยนะครับก็มีนักเตะบางคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับแนวคิดที่จะดึงเมสันกรีนวูดกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกครั้งนะครับแล้วก็มีบางกลุ่มที่ไม่ได้คิดต่อต้านนะครับก็คือยังไงก็ได้นะฮะเมสันกรีนวูดกลับมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่บางกลุ่มก็มองว่าไม่สมควรนะครับแล้วก็ทางฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าสปอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยบางส่วนก็มีความกังวลเกี่ยวกับการกลับมาของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของสโมสรเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบมีบทสรุปอะไรมากมายนะครับก็มีการแถลงการกันออกมาก็คือรอตรวจสอบภายในกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องใช้เวลากันไปแล้วก็ตามกระแสข่าวเพิ่มเติมเป็นกระแส gossip เนี่ยนะฮะมีการระบุว่าเอริกเทนฮากก็ได้มีการต่อสายตรงพูดคุยกับเมสันกรีนวูดเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บทสรุปอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับส่วนอีกกระแสหนึ่งที่เป็นข่าว gossip ในเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยนะครับก็มีประเด็นออกมาเหมือนกันมีรายงานจากสื่อตุรกีอย่างโฟโต้สปอร์ตนะครับมีการระบุออกมานะครับว่าเฟเนบาเช่เนี่ยกำลังสนใจดึงตัวเมสันกรีนวูดเข้าไปร่วมทีมนะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะเผชิญหน้าเกี่ยวกับคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบอย่างหนักนะฮะโดยเฟเนบาเช่เนี่ยไม่สนใจแล้วก็มองว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยคือจิ๊กซอว์ที่จะพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ก็ ยังไม่คืบหน้าด้วยสำหรับเมสัน กรีนวูดกับแมนยูเพราะฉะนั้นเฟเนบาเช่เขาเห็นช่องว่างช่วงนี้ก็อาจจะมีการโน้มน้าวยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะเรื่องของเมสัน กรีนวูดเรื่องแรกส่วนเรื่องที่2ครับที่เอามาฝากกันก็คือเรื่องของการเทคโอเวอร์นะครับก็หวังว่าแฟนผีจะยังไม่เบื่อนะเกี่ยวกับกระแสเรื่องนี้เพราะว่ามันจะถึง deadline เรื่องของการยื่นข้อเสนอละนะฮะก็คือวันศุกร์นี้ตามรายงานจากเดอะไทม์เนี่ยนะครับก็มีการระบุกันออกมาแล้วก็อีกหลายสื่อเลยนะครับซึ่งมีรายงานกันออกมาจากสื่อของฝรั่งเศสนะครับอย่าง IMC เลอปาเรเซียอะไรประมาณนั้นนะครับก็ฟังหูไว้หูด้วยแล้วกันนะครับบางกระแสก็อาจจะต้องกรองกันหนักหน่อยนะฮะซึ่งมีการระบุว่าเหตุผลสำคัญที่กลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยให้ความสนใจในการเทคโอเวอร์สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเนื่องจากว่าลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นลีกที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นลีกที่น่าสนใจน่าดึงดูดนะครับหรือว่าเป็นลีกที่จัดได้ว่าเป็นเบอร์ top ๆของโลกฟุตบอลถูกไหมครับส่วนเรื่องของลีกฝรั่งเศสเนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามแหละว่าอ้าวพวกคุณเนี่ยมีการเทคโอเวอร์เปเชไปแล้ว แล้วก็ในทีมเนี่ยมีทั้งเมสซี่มีทั้งเอ็มบัปเป้มีซูเปอร์สตาร์หลายคน แค่นี้มันยังไม่พอเหรอทำไมถึงต้องมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราเอาลีกฝรั่งเศสมาเปรียบเทียบกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแน่นอนครับว่าแฟนบอลฝั่งกาตาร์หรือว่าแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยก็อยากดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำไมกลุ่มทุนกาตาร์เขาถึงอยากมาลงทุนในอังกฤษหรือว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสโมสรใดสโมสรหนึ่งนั่นเองแล้วก็กำลังมีข่าวกับแมนยูด้วยนะฮะนี่คือเหตุผลสำคัญนะครับก็คืออยากประสบความสำเร็จในทางด้านอื่นหรือว่าขยายแบรนด์อะไรต่างๆของพวกเขานั่นเองนะครับแล้วก็กาตาร์เองก็กำลังเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนมากนะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากเลยทีเดียวนะครับที่น่าจะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จนะฮะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับที่ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มทุนที่เงินทุนมหาศาลเหมือนกันนะครับที่แบบอาจจะไม่ค่อยมีข่าวเท่ากับกลุ่มทุนกาตาร์หรือว่าฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟแต่ว่าเราก็ไม่ควรมองข้ามอย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับว่ากันว่าท่านชีกาตาร์เนี่ยนะครับรู้จักวัฒนธรรมในอังกฤษเป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับเคยมาศึกษาที่ประเทศอังกฤษดูในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับตัวเรื่องของการเรียนรู้วัฒนธรรมเนี่ยไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมายนะครับก็รู้จักมาเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความคิดที่จะมีการเทคโอเวอร์แมนยูเนี่ยเป็นความคิดของท่านชีคโดยตรงนะครับมีความตั้งใจอยู่แล้วไม่ใช่แบบว่ามีกลุ่มทุนหรือว่าตัวแทนเนี่ยมายื่นข้อเสนอให้ว่าเฮ้ยคุณสนใจแมนยูไหมนู่นนี่นั่นนะครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเขารู้จักแมนยูรู้จักวัฒนธรรมในอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของแมนยูด้วยมีความตั้งใจ อย่างแน่นอนว่าจะซื้อแมนยูให้ได้ หรือว่าอยากพัฒนาสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับกระแสอื่นกันบ้างครับ RMC Sport เนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลออกมาเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นสื่อของฝรั่งเศสเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะครับทางกลุ่มทุนกาตาร์ก็กำลังพยายามอย่างหนักทำงานตลอดเวลานะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้เรื่องของกฎอะไรต่างๆของยูฟ่าเนี่ยมันเคลียร์ที่สุดนะครับแล้วก็กำลังเตรียมการที่จะยื่นข้อเสนอให้กับตระกูลเกลเซอร์ก่อน deadline นะครับซึ่งกระแสข่าวเนี่ยมันก็ตรงกับฝั่งของ Sky Sport นะครับ Sky Sport เนี่ยจะมีเนื้อหาข่าวคล้ายๆกับ RMC นะฮะของทางฝรั่งเศสนี่แหละ Sky Sport ของอังกฤษเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้กลุ่มทุนกาตาร์จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนยูละที่มีการตั้ง deadline ไว้ก็คือวันศุกร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการวางแผนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับในเมืองแมนเชสเตอร์หรือว่าในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหรือทุกส่วนของเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกสนามนะครับกลุ่มทุนกาตาร์เขาก็จะมีการปรับปรุงอะไรต่างๆให้นะครับเขาก็วางแผนแบบระยะยาวแหละถ้าเกิด take กันเสร็จเนี่ยนะฮะจะมีการทำแบบนั้นทำแบบนี้นะครับส่วนรายงานจาก Daily Mail เนี่ยนะครับก็มีการระบุกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าทางยูฟ่าที่เรากำลังสงสัยกันอยู่ว่าจะมีปัญหาไหมถ้าเกิดท่านชีคของกาตาร์เนี่ยกลุ่มทุนของกาตาร์เนี่ยจะเข้ามาเทคโอเวอร์แมนยูเพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวพันกับทางฝั่งเปเชด้วยซึ่ง Daily Mail บอกว่ายูฟ่าเนี่ยไม่ได้ปิดโอกาสหรือว่าไม่ได้ปิดกั้นเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ของทางฝั่งกาตาร์หรือว่าท่านชีคของทางกาตาร์นะครับก็คือสามารถทำได้แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะเคลียร์แล้วด้วยนะครับก็อาจจะมีการยื่นเอกสารหรือว่ามีการพูดคุยกันแล้วอะไรประมาณนั้นครับก็เลยทำให้เรื่องนี้ค่อนข้างเคลียร์แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้กระแสข่าวก็น่าจะเคลียร์แบบหลายๆเรื่องรอก็เพียงแต่ในรายของตระกูลเกลเซอร์นี่แหละว่าเขาจะตอบรับข้อเสนออย่างเป็นทางการอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็มีรายงานออกมาจาก Daily Mail เพิ่มเติมนะครับนอกจากจะมีกระแสข่าวกันออกมาว่าทางฝั่งแมนยูเราเนี่ยก็คือทางฝั่งสโมสรเนี่ยก็มีการเตรียมพิจารณาการปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์แบบขาดทุนนะครับในทางฝั่งของนักเตะเองก็มีความคิดที่จะอยากย้ายทีมเหมือนกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้โดยปลายทางเนี่ยนะครับมีการเคาะกันออกมาก็คืออาจจะเป็นอินเตอร์มิลานทีมจากลีกอิตาลีก็ได้นะครับที่เคยให้ความสนใจแม็กไกวร์มาแล้วนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นในรูปแบบการยืมตัวนะฮะแต่ฝั่งของแมนยูก็บอกปัดไปแล้วก็ว่ากันว่าในช่วงมกราคมที่ผ่านมาที่มันมีการติดต่อการยืมตัวกันเนี่ยทางอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ได้มีการสอบถามไปในเรื่องของการเซ็นสัญญาถาวรด้วยในช่วงซัมเมอร์นะครับว่ามีโอกาสไหมที่ทางแม็กไกวร์เนี่ยจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์อีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีโอกาสไหมว่านักเตะเนี่ยจะย้ายทีมสโมสรพร้อมขายไหมในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะฮะแต่ซัมเมอร์มีโอกาสมกราคมเนี่ยอาจจะมองได้ว่าการปล่อยนักเตะตัวสำคัญของทีมหรือว่าปล่อยใครคนใดคนหนึ่งออกจากทีมเนี่ยมันอาจจะทำให้หาตัวแทนได้ค่อนข้างยากแล้วก็เทนฮากไม่ต้องการปล่อยด้วยนะครับในช่วงกลางซีซั่นเพราะฉะนั้นซัมเมอร์เนี่ยมันน่าจะมีโอกาสมากกว่าในการย้ายของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับส่วนข้อมูลทางด้านอื่นๆครับก็มีรายงานออกมาจากคาเบียนมิเกลนะครับก็เป็นนักข่าวของ Dario Ars นะครับมีการระบุว่า ทางชาบีเนี่ยเตรียมแผนรับมือความอันตรายของมาคัสแรชฟอร์ดเอาไว้แล้วนะครับซึ่งแรชฟอร์ดของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆทำประตูได้แบบต่อเนื่องแล้วก็ฟอร์มภาพรวมเนี่ยร้อนแรงจริงๆนะครับโดยทาง Radio Art เนี่ยมีการระบุว่าทางชาบีเนี่ยได้มีการวางแผนเตรียมที่จะให้โรนัลด์ อาราโคครับแนวรับของทีมเนี่ยคอยตามประกบมาคัสแรชฟอร์ดในเกมที่บาร์เซโลนาพบกับ Manchester United นั่นเองนะครับแล้วก็มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะในเกมที่บาร์เซโลนาพบกับเรอัล มาดริดนะฮะในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับโดยที่ในเกมนั้นเนี่ยทางอาราโคเนี่ยก็ไปตามประกบเวนิซิอุสจูเนียร์แล้วก็จัดการได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีความคล้ายๆกันชาบีเขาก็เตรียมการเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็มารอดูกันนะฮะว่าจะมีการประสบความสำเร็จไหมในเรื่องนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือทางฝั่งแนวรับของบาร์เซโลนาอย่างแอนเดสคริสเตนเซนเนี่ยก็ได้ออกมายกย่องมาคัสแรชฟอร์ดนะครับคริสเตนเซนเนี่ยบอกว่าเขาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากครับในขณะนี้ผมชอบเขามากผมชอบวิธีการเล่นของแรชฟอร์ดเขาเป็นผู้เล่นแบบ direct นะครับแล้วก็มีความอันตรายแถมทั้งมีความดุดันอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวรุกที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากในตอนนี้นะฮะสำหรับการที่แมนยูพบกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็อีกมุมมองเรื่องหนึ่งของลุยซาฮานะครับก็ได้มีการออกมากล่าวยกย่องมาคัสแรชฟอร์ดว่าตอนนี้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับซึ่งลุยซาฮาบอกว่านักเตะหลายคนเนี่ยก็เล่นได้ดีนะครับแล้วก็ยิงประตูได้มากมายอย่างเช่นเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์แต่หลังจากฟุตบอลโลกจบลงเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับมาคัสแรชฟอร์ดครับที่เล่นได้แบบมีคุณภาพแล้วก็ครบเครื่องจริงๆเขามีความมั่นใจแล้วก็เล่นได้ดีจนน่าเหลือเชื่อนะครับรวมไปถึงระบบการเล่นเนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยคิดถึงคีลิยัน เอ็มบัปเป้กับชิรูนะครับในเกมทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อคุณมีนักเตะเล่นได้ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับมันก็เป็นเรื่องยากที่กองหลังเนี่ยจะรับมือกับแรชฟอร์ดได้นะฮะแรชฟอร์ดฉลาดมากๆนะครับแล้วก็จะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเล่นงานนะครับตอนนี้ไม่มีนักเตะคนไหนบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ดีไปกว่ามาคัสแรชฟอร์ดแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่หลุยส์ซาฮาอดีตศูนย์หน้าของแมนยูก็มีการกล่าวคอมเมนต์ชื่นชมแรชฟอร์ดด้วยเช่นเดียวกันขณะเดียวกันครับเรื่องของวิกเตอร์โรเก้นะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งอายุ 17 ปีเท่านั้นครับจากทีมอย่างพาราเนเซ่ทีมในลีกบราซิลนั่นเองนะครับซึ่งมีรายงานกันออกมานะครับว่านักเตะรายนี้นะครับกำลังเป็นที่สนใจของหลายๆทีมในยุโรปรวมไปถึง Manchester United เราด้วยแถมทั้งล่าสุดเนี่ยประธานสโมสรของต้นสังกัดของเด็กคนนี้ก็ออกมายอมรับครับว่ามันเป็นเรื่องยากมากครับที่จะมีการรั้งตัวนักเตะดาวรุ่งรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วง top form เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับโรเก้ซึ่งอายุ 17 ปีเท่านั้นครับแต่ว่าทำประตูในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 14 ประตูนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของการที่หลายๆทีมในยุโรปเนี่ยบิ๊กทีมนะครับให้ความสนใจอย่างหนักนะฮะสำหรับวิกเตอร์โรเก้แนวรุกทีมชาติบราซิลชุดไม่เกิน 20 ปีที่คว้าแชมป์ในทวีปอเมริกาใต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเอเย่นของโรเก้เนี่ยได้มีการเปิดเผยนะฮะว่ามี หลายๆสโมสรดังๆในยุโรปเนี่ยมีการยื่นข้อเสนอมาแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกปฏิเสธกลับไปก่อนนะครับเนื่องจากว่ายังมีข้อเสนอที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะฮะก็ค่อยๆดูแบบเรื่อยๆกันไปนะครับตัวเต็งเนี่ยเขายกให้เป็นบาร์เซโลนานะที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักนะครับบาร์ซ่าเนี่ยเขาวางแผนที่จะดึงวิกเตอร์โรเก้หรือว่าวิกตอร์โรเก้เนี่ยมาเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับสำหรับวิกตอร์โรเก้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มีความสูงอะไรนะครับแต่ว่ามีความบึกบึนนะฮะมีความเร็วคล่องตัวมีพละกำลังมากพอที่จะต่อกรเกี่ยวกับแนวรับที่มีความแข็งแกร่งหรือกองกลางหรือว่าตัวรับที่มีความแข็งแกร่งได้นะครับสามารถเล่นตรงกลางได้เล่นด้านกว้างก็ได้เหมือนกันนะครับแมนยูก็สนใจเหมือนกันนะมีข่าวกันออกมาเหมือนกันก่อนหน้านั้นนะฮะว่าแมนยูเนี่ยเคยให้ความสนใจในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีข้อมูลออกมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเลยนะฮะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า Manchester United เนี่ยพร้อมเปิดศึกกับทาง chelsea ในการล่าตัวเคนดรี้ ปาเอสนะครับกองกลางดาวรุ่งวัยเพียงแค่15 ปีชาวเอกวาดอร์นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มี2ทีมยักษ์ใหญ่ในอังกฤษให้ความสนใจแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีข่าวเหมือนกันนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก15ล้านปอนด์ได้นะครับในการเจรจาคว้าตัวนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวว่า chelsea เอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้แต่ก็โดนบอกปัดไปนะครับซึ่งก็อาจจะต้องสูงกว่านี้หรือเปล่านะครับอาจจะมากกว่า15ล้านปอนด์หรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องรอติดตามกันนะว่าต้นสังกัดของเจ้าตัวเนี่ยนะฮะหรือว่าดาวรุ่งรายเนี่ยเขาต้องการเท่าไหร่กันนะครับแล้วมีการระบุกันออกมานะครับว่าดาวรุ่งรายนี้นะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าเอนดริกดาวรุ่งชาวบราซิลที่เพิ่งเซ็นกับเรอัล มาดริดเสียอีกนะฮะก็เอามาเปรียบเทียบกันนั่นแหละนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทางเอนดริกบาเอสเนี่ยต้องรอจนกว่าอายุจะครบ18 ปีนะครับถึงสามารถย้ายไปเล่นในยุโรปได้นะครับมันก็มีเงื่อนไขมีกฎกันอยู่นะครับแต่ว่า Manchester United แล้วก็ chelsea เนี่ยกำลังให้ความสนใจกันอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ